สวัสดีค่ะสำหรับโครงการการวิเคราะห์แหล่งกำเนิดและความสัมพันธ์ระหว่างสารก่อมะเร็งโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนในฝุ่นละอองขนาดเล็กของชั้นบรรยากาศประเทศไทย กับข้อมูลอุตุนิยมวิทยาและข้อมูลมลพิษทางอากาศที่ได้จากดาวเทียม เป็นส่วนหนึ่งค่ะของโครงการการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอากาศและเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ ร่วมกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อการจัดการด้านการเกษตรและแก้ปัญหาด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมค่ะ กล่าวถึงฝุ่นละอองในประเทศไทยนะคะ ฝุ่นละอองในประเทศไทยเป็นปัญหาสำคัญที่เรา ได้รับข่าวสารมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยจะได้ยินเลยนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของสารมลพิษที่ปนเปื้อนมากับฝุ่นละอองค่ะโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนเป็นสารที่สามารถเกาะติดกับฝุ่นละออง และกระจายตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศได้เป็นระยะเวลานานค่ะ ความน่ากลัวของกลุ่มสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนคือกลุ่มสารเหล่านี้มี 16 ชนิดด้วยกันค่ะ ที่โดนจัดเป็นสารก่อมะเร็งค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้จึงเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลสารก่อมะเร็งทั้งหมด 15 ชนิดในการประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพค่ะ โดยงานวิจัยจะทำการศึกษาเพิ่มเติมในการหาความสัมพันธ์ระหว่าง PAH ที่ได้จากการตรวจวัดในฝุ่นละออง ร่วมกับข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาและข้อมูลมลพิษอากาศที่ได้มาจากการตรวจวัดของเครือข่ายดาวเทียมค่ะ ซึ่งจัดว่านี่เป็นการศึกษาครั้งแรกที่นำเอาสารก่อมะเร็งมาศึกษาร่วมกับข้อมูลดาวเทียมค่ะ โดยมีพื้นที่ที่ทำการศึกษา แต่ละจังหวัดเป็นตัวแทนของแต่ละภูมิภาคดังนี้ค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะ เชียงใหม่ นครราชสีมา ภูเก็ต และระยองค่ะ นอกจากนี้ทางโครงการยังทำการศึกษาแหล่งกำเนิดของ PAH จากการใช้แบบจำลอง Source Apportionment ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์หลักๆก็คือนะคะ เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงเชิงช่วงเวลาของสาร PAH ในกลุ่มของขนาดฝุ่นละออง 6 ขนาดด้วยกันค่ะ ในพื้นที่ที่กล่าวไปข้างต้นค่ะ ข้อ 2 เพื่อหาความสัมพันธ์ของปัจจัยด้านปริมาณมลพิษอากาศ เช่น ไนโตรเจนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ โอโซน และคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ ซึ่งได้จากเครือข่ายดาวเทียมควบคู่กับปริมาณค่าความเข้มข้นของสารก่อมะเร็ง PAH ที่ได้จากฝุ่นละออง 6 ขนาด โดยการใช้แบบจำลองทางสถิติหลายตัวแปรขั้นสูง และอัลกอริทึมทางคณิตศาสตร์ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เพื่อประเมินความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ศึกษาค่ะ และสุดท้ายนะคะ ทางกลุ่มนักวิจัยและอาจารย์ทุกท่านคาดหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานที่ช่วยในการสนับสนุนกรมควบคุมมลพิษให้สามารถกำหนดเกณฑ์ค่ามาตรฐานสารก่อมะเร็งในชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงในประเทศไทยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังคาดหวังว่าจะเป็นข้อมูลสำคัญที่ใช้ในการร่างพรบอากาศสะอาดต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ